โอละนอ เอาหานี่ฟังเด้อพี่น้องลูกหลานอีสานเฮา มื้อนี้แม่หมอลำสิไขขานตำนานเก่า เรื่องราวของนครลัดที่ยิ่งใหญ่แต่ถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา บ่ค่อยมีในพงศาวดารส่วนกลางดอกนาแต่มันฝังอยู่ในห้อยจำของบรรพบุรุษเฮา นามกรานว่านครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน เมืองเอกเทหัวเมืองล้านสร้างที่เคยหุ่งเอื้องเป็นเมืองพ่อเมืองแม่เป็นรากเหง้าของหนองบัวลำพูและอุดรสู่มือนี้เด้อท่านเอ่ย อาณาเขตเพิ่นกว้างใหญ่ไพศาลปานฟ้ากวมดินกินพื้นที่เกือบ 20,000 ตารางกิโลเมตรพุนตัวทิศเหนือจอดแม่น้ำโขงติดเวียงจันทิศตะวันออกกินเมืองเลยไปหอดภูกระดึงพุน เพิ่นแบ่งการปกครองเป็นระบบระเบียบคักแน่มีถึงจ้างแขวงย่อยคอยดูแลทั้งแขวงน้องครอนชัยสี่แขวงน้องบัวแขวงพวกมุทาใส่แขวงผู้เวียเวียอีกหลายแขวงที่คอยค้ำชูแม้แต่ภูกระดึงบ้านเฮาก็เคยขึ้นตรงตอนครอนอันยิ่งใหญ่นี้ บาดนี้มาเว้าถึงกำเนิดเมืองอูดหลานบ้านเฮาแต่กี้แต่ก่อนมันเริ่มจากบ้านเดือและบ้านหมากแข้งสองหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ติดกันในแขวงโนนท่าตอกบ้านหมากแข้งอยู่ทางเหนือแถววัดมัชชิมาวัดบ้านเดืออยู่ทางใต้ติดหนองนาคเลือหรือหนองประจักษ์สู่เมื่อนี้ละคนสมัยนั้นเอิ้นรวมกันว่าบ้านเดือหมากแข้งจนคนรุ่นหลังเข้าใจผิดว่าเป็นบ้านเดียวกัน ความสำคัญของนนครเขื่อนขันนี้บ่ทันมดาเป็นเมืองนาดานสำคัญที่เชื่อมต่อไปหานันครศรีสัตนาคนหุดทางฝั่งลาวพุนเทียบเท่ากับเมืองอุบลที่เป็นประตูสู่จำปาสักเลยทีเดียว นอกจากนี้ในยุคคนนั้นยังมีเมืองสำคัญอื่นๆที่ถูกหลงลืมไปคือกัน ทั้ เมืองหนองหานน้อยที่เป็นด่านไปทางสกลนครเมืองกุมภวาด่านไปทางร้อยเอ็ดและเมืองยานเปียกหรือเมืองขามเปียกที่เป็นเมืองหน้าด่านเล็กๆทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เรื่องราวเหล่านี้แม้บ่ถูกบันทึกในหนังสือราชการแต่หลักฐานท้องถิ่นเพิ่นยืนยันตรงกัน มื้อนี้เฮามาซอยกันทวงคืนประวัติศาสตร์มาจดจำรากเหง้าของเฮาให้มั่นคงสมกับที่เป็นลูกหลานเมืองนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานเด้อ พี่น้องเอ๋ยโอ้นะนะ นะ